สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ มาแล้ว ชั่วโมงที่ทุกท่านรอคอยครับ รอลูกสาวครับ พี่หมอนอิงออกมาแล้วครับ พี่หมอนออกมาจุดธูปแล้ว วันนี้มาลัยอีหล่าครับ บ่หลาย วันนี้เป็นลายมือแม่แก้มครับ มื้อนี้มาลัยอีหล่าบ่หลายครับ นี่แม่อ้อยจันทบุรี แม่วัน แม่นงคราน แม่อีฟสุรินทร์ พ่อศักดิ์โคราชนะครับ ที่ขายบ้านได้มาตอนเย็นเนี่ยครับ ขายบ้าน แล้วก็ซื้อบ้านใหม่เรียบร้อย มาเซอร์ไพรส์อีหล่า 10,000 ครับ พ่อศักดิ์
นี่ยัง พ่อน่ะ
อย่ากินหลายมันสิอ้วน
พ่อจะของ
มาแล้วครับ
แก
อย่ากินหลายมันสิอ้วน
ก็บอกแต่ว่าอย่ากินหลายมันสิอ้วน
บอกบิวตี้
บ่แม่นค่ะ อย่ามาโกหก
เอาพ่อนุ่นไปใส่ เห็นพ่อนุ่น เอา ผู้ใดไปเต้น บ่ได้พ่อไปเต้น พ่อไปเบิ่งลำโพง พ่อไปเบิ่งดอกลำโพงใช่ไหม ไปเบิ่งดอกลำโพงอยู่ข้างในนั่นคือ เสียงเขาก็ดีแท้แต่เด้ มา จะจมนี่แหละพ่อกำลังให้พ่ออยู่นี่ก็ได้ ฮะ พ่ออยู่มาจมพ่อเนี่ย
<laughs> ลูกสาว จ่มครับ เอ้เพิ่นเนี่ยมาไล่เลยเพิ่นเนี่ยว่ามาไล่เพื่อนบ่เพิ่นว่าได้ บ่แม่นครับมาไล่ของพ่อมอดครับ <laughs>
สวยไหมกูก้า เขาเซ็ตเขา
ไปแล้วครับ วันนี้ขึ้นเร็วครับบ่มีไตเติ้ลครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปติดตามด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องครับบัตรราคา800เอ้ยบัตรราคา299 บาทครับ890นะครับ3 มื้อโปรเหมาเลยพี่น้องครับ จัดให้พี่น้องแบบเต็มจุใจไปเลยนะครับ กับศิลปินรับเชิญนะครับน้องเวียงนฤมลนะครับกับมวลมัมนะครับ สีมาประชันครับศิลปินตลกเข้าแบบไหนจังไหนครับ ไปแล้วครับ เอาไปติดตามด้านหน้าเวทีดีกว่าครับพี่น้องครับว่าด้านหน้าเวทีนะครับแฟนคลับ FC ไม่กำลังใจอีหลาหลายบอนะครับคืนนี้ครับ
มีสโกนะพ่อ
ที่ยังไม่ใส่ก็มีอีกเยอะ อะไรเงี้ย
ที่พ่อนนท์กำลังตัดมาก็มีอีก
ตอนไหนวะ
ที่หมอนอิงตัดมา ที่หมอนอิงตัดมาอีก
พี่หมอนี่เขาจัด พี่หมอนี่เขาจัดเครื่องเพชรได้แล้ว
พี่วันนี้จัดเครื่องเพชรให้แล้ว
ยอดอีหลี
สุดยอด
ไปพี่น้องไปเบิ่งข้างในจักหน่อยครับ
และอาจจะมีอีก
แน่นอน มีแอบเซอร์ไพรส์ อีกหลายชุดครับ ช่วงปิดวงรอติดตามแล้วกัน ปิดวงนี่จักสิใส่สุดใดขึ้นบนเวทีนะ <laughs> ปิดฤดูกาลนี้แน่นอนครับ พาไปชมบรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC สิหลายปานไหนครับ ส่วน นิกกี้ครับ สวัสดีตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย เย้เย้ เย้เย้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  แปลกใจให้รอ จวด ปากช่องธรรมดาที่ไหน จวด เอาไปน้องครับแอบส่องกันหนาไปที่ไปติดตามดีกว่าครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ